ส่งใจให้ทุกคน ส่วนกลางส่วนภาคส่วนท้องถิ่นต้องร่วมมือกันไม่งั้นนึกถึงประเทศชาติวันหน้าถึงลูกหลานวันหน้าจะอยู่กันยังไง อย่าให้การเมืองมาทำให้เราแตกแยกได้ไหม อย่านะ
ไปลองล่างนะ
ตำรวจนะดูแลประชาชนให้ดี
เดี๋ยวเราเปิดทางนะฮะ
ผู้ร้ายกลัวไหม
ได้ภาพแล้วเปิดทางนะครับ
กลัวนะกลัวกว่านะเพราะไม่รู้ใครไหน นี่ ปืนขวานไม้ไปถึงไหน เยอะ ดีนะสวัสดีนะพี่สวัสดีขายพอได้นะสวัสดีจ้า แล้วปิ้งเช้าจะเนี่ยขายได้กี่ตัววันเนี่ย ยังไม่ได้เหรอ ไม่ได้แล้วขายหมดไหม เขาเรียกอะไรสมัยก่อนเขาเรียกอะไรดินแดนแห่ง อะไรความรักความหลังอะไรเนี่ย แล้วตัวไปนี่
เข้าไปใกล้
เอานะ อย่าไป คนนะครับ วันนี้มานำพาหัวใจของรัฐบาลทั้งหมดมา รัฐมนตรีทั้งหมดผมมาถึงท่านทุกคน เพราะฉะนั้นการทำอะไรต่างก็ตามนี่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนายกรัฐมนตรี ใครอีกท่านผู้ว่าเนี่ยดูแลกำลังดูแลอยู่ นี่ใคร นายกเทศมนตรี นี่ผบ.ทบ.หล่อไหม เศรษฐกิจเราวันนี้ในพื้นที่มันอาจจะ ลดลงเพราะอะไรเศรษฐกิจสีเทามันหายไปไงเพราะพวกเราช่วยกันหายไปยังไงรู้ไหม ที่ขายชายหาดเต็มๆเนี่ยมันไม่ถูก ใช่ไหมล่ะเราก็ผ่อนผันบ้างเดี๋ยวจัดระเบียบรอเวลานิดนึง วันนี้บางคนเสียจะหล่อน้อยกว่ามันต้องวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวตอนนี้มันอยู่ระยะสั้นอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เศรษฐกิจมันตกไม่อย่าไปฟังใครที่เขาบอกอะราคายางมันตกไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรน้ำมันลงไปไม่เกี่ยวหรอกครับมันเกี่ยวตรงที่ว่า ในเมื่อ น้ำมันมันราคาถูกคนทำยางวันนี้เขาเอาน้ำมันไปทำอะไร ทำยางเทียม
เมื่อเช้าตั้งโต๊ะสีชมพูให้เก็บ
ใครจะไปทำแบบแดกไปเอง
ถอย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 กลับหลังเลยครับกลับหลังเลยกลับหลังเดินกลับหลังเดิน
โอ้ดีจะตายไป
กลับหลังเดิน
Very cold. Here hot. And you must have a good feeling. Hot and thank you for อะไร Thank you for my country.
โทษทีพี่โทษทีเอาเลยเอาเลย
Peaceful. Yes. Come to Thailand more than this. All of the Holland come here.
โอเคครับสื่อถอยครับถอย
I will send some Thai people to Holland.
ค่ะได้จัดระเบียบให้แม่ค้านะคะ
กวาดดีกวาดดีเพราะว่า
ค่ะ
เนี่ย
ดีใจแล้วมีความสุขมากค่ะแม่ค้า 22 เจ้า
ช่วยท่านผู้ว่านะ
ค่ะ
เราจะขายของแบบนี้ถึงลูกหลานไม่ได้แล้ว มันอาจจะขายได้วันนี้ วันหน้าลูกหลานต้องไปทำอย่างอื่นที่มันดีกว่าทำนี้ ไม่งั้นมันทำไม่ไหว Hello. How are you? Thank you. Thank you from Thailand.